สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Dark House นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นโจร มาปล้นบ้านนะครับแต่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 ไม่ใช่บ้านธรรมดานะครับผมเป็นบ้านผีสิงเออนะฮะ มาดูกันครับว่าผมและเพื่อนๆเนี่ยจะเอาตัวรอดจากผีหรือว่าเอาตัวรอดจากบ้านหลังนี้ได้หรือเปล่าไปรับชมกันเลยครับนี่ก็จะเป็นแฉลงแล้วก็อันนี้อะไรอะ วอลปะ โอ้วอกกี้ทอกกี้แล้วก็อะดรีนาลีน นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรวะ อุปกรณ์ hack โอเคอุปกรณ์ hack ถ้าพร้อมแล้วกด enter ปึ๊บ นี่ เฮ้ย ทั้งสมบัติอ๋อนี่ไงนี่นี่นี่
ต่อใจเงิน
เก็บนี้แล้วก็ใส่ นี่ไงใส่ในกระเป๋า ใจกันใจกันพวกนี้เก็บได้ใช่ไหมเนี่ย เราต้องเก็บให้ครบห้าหมื่นสอง อุ้ย ใจกันพวกนี้นี่เก็บหมดเลย
ยกโซฟากลับใหม่มา
ปึ๊บตอนนี้ได้โอ้โหพันแปด อุ้ย
อะไรเอ้า
สัญญาณการขโมย พีค
เอ้า เอ้า
เอาแย่ละ เฮ้ยมันมีเอ้ยมันมีกุญแจป่ะตรงนู้นน่ะ ใช่ใช่ใช่
เออ
มันต้องใช้กุญแจอ่ะ แต่มึงออกมาไม่ได้ดิ
ไอสัตว์กูกูโยนไปแล้วนั่นน่ะไม่เห็นเหรอตกตรงนั้นน่ะ
ไหนโอเค โอเคแล้วเราก็เปิด อุ้ย อุ้ย
สัญญาณอุ้ย ตกใจหมด ใครทำเหรอหืม
เฮีย เดี๋ยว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  เรารีบมาหาของกันดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มีหูฟังด้วย ที่ปิดหูเฮ้ยตู้เซฟว่ะ
อ่ะ
กำลังเราเพื่อนร่วมทีม
อ่ะแล้วอ่ะ
หนึ่งคน
อ๋อเราเก็บของที่เยอะอยู่
อ่ะ แล้วแล้วกูล่ะ
อ้าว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 แล้วกูโยนทิ้งทำไมวะ
อุ้ยปืน กูได้ปืนว่ะ นี่ไงออกเข้ามา
อืม
โอเค เราภารกิจเราคือหานี่นี่ไงพวกโคมไฟอะไรเงี้ย เอาเอาเหี้ยแล้วกูไปได้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
พี่ไม่อยู่พี่ก็ซวยดิ
ทำไงดี
มันมันเปิดมาในเกมได้ใช่ปะ
เปิดไมค์ได้แต่จะเปิดทำไมเล่า
เฮ้ยอะโลโลโลมีใครอยู่เปล่าโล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 พวกมึงอะอยู่ไหนวะเฮ้ยปล้นปล้นไอสัตว์ไหนวะ โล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 
เ
บ้านบ้านกว้างดีนี่
เสียง
ออไปไปไปเราไปหาของกันดีกว่าอยากอยากชนะไหมอ่ะแจกชนะก็ช่วยกันหาของดี
บ้านกว้างดี
เราได้เงินเกือบหมื่นละ
โอเคสับสับขยโยกละ
อุ้ยเพชร ได้เพชรเลยว่ะ
อะไรอ่ะอุ้ย
เรียนอะ
ไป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 เราเอาของมาใส่อุ้ยอัญมณี อันนี้อะไรอ่ะ กระเป๋ากระเป๋าขยะไม่เอาไม่เอา เราต้องไปทางไหนอีกเนี่ยตรงเนี้ย
อุ้ยเงินจะครบแล้วเว้ย
เอ้าแล้วคือกระเป๋าเก็บของอยู่ไหนอะ
อุ้ยนี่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 เปิดประตูได้เปิดประตูได้ตรงนี้ตรงนี้ เร็วเข้าไปเข้าเออ
เอ้า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไหม
ต้องเออเออใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดเดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดนั้น โอเคก้มตัว เข้าไปเข้าไปเออเออไปเปิดเปิดนี้ อ่ะเปิดละเออนี่แหละต้องเล่นกันเป็นทีมเว้ย แหม เชี่ยน่ากลัวว่ะตรงเนี้ย อืมต้องใช้กุญแจเฮ้ย
เฮ้ย
เปิดเปิดตรงนี้ก่อนเผื่อเผื่อเผื่อไว้หนี เผื่อไว้หนี
ประตู
เสียงอะไรวะกูว่ามันออกล่าแล้วชัวร์
เผื่อไว้หนี
ไปละไม่อยู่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 ละ
เฮ้ยเนี่ยมันบอกว่ารอเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนน่ะมาตรงนี้หน่อยอุปกรณ์แฮกนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่
โอ้เหี้ย
ออกหน่อยออกหน่อย นี่หน่อย
ไป
ไม่มันต้องอุ้ยเฮีย
ผี
อะไร
ไอ้เฮียกูโดน
ผีรูปปั้น
กูโดนสัตว์ประหลาด
ล่าเลยเหรอล่าเลยเหรอเอออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนล่าเลยเหรอพัฒนากูดิไหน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 เด้อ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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิวคิวหลังหลังหลัง
อะ
อยู่ใครเนี่ย
ตัวกูร้อนเลย
โอ้ย
นั่นไง
ไอ้เชี่ยนี่บังอาจไอ้สัตว์
เอง
เฮ้ย
มึงเป็นเจ้าบ้านทำตัวงี้เหรอเจ้าบ้านทำตัวงี้เหรอ
เฮ้ยทุกคนช่วยด้วย ช่วยด้วยกูกูวิ่งละกูไม่สนละไอ้เหี้ยตัวใครตัวมันละไอ้สัตว์
อะไร อะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยเออ
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
พี่แก
กูบอกแล้วให้วิ่งไม่มีใครวิ่งสักคน
<laughs> แล้วแม่งบอกมีตัวอะไรมาก็ไม่บอกอะอยู่ดีวิ่ง
มันไม่บอกนะบอกแค่แบบกูไม่อยู่ละบอกพูดแค่นี้ มึงก็มาใหม่สิวะไอ้เหี้ย
ฟิกฟิกมีทางไปฟิก ฟิกวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 
ไปแล้ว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 
ไอ้ตัวเชียร์ได้วิ่งไวอย่างไรสัตว์
โอ้เอ้ากูตาย
อ้าว ตายเลย
กูโดนเยี่ยแล้วตายเลย
<laughs> หัวขวดยาง
อันนี้อะไรอะรูปปั้นสิงโตอ๋อ เฮ้ยสี่หมื่นห้าละ แล้วว่าภารกิจรอบนี้เราสำเร็จแน่นอน มาเปิดประตูคนนึงเอ้ยเดี๋ยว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 ผมยกก็ได้มา ใครได้รอดรอดไปรอดไปนี่คนนึงเออ สวยกูว่ามงกุฎมันอยู่ในตู้แน่ๆเลยเว้ย
มันหลบอยู่แล้ว
อันนี้ห้องอะไร เฮ้ย อะไรวะ กูว่ามงกุฎมันอยู่ในห้องเนี้ยห้องที่มันต้องล็อกเซฟอะกูว่านะน่าจะเป็นห้องพวกนี้แหละ อ๋อมึงมึงต้องบอกลูกศรมึงต้องบอกลูกศรกูไอคิวเอาใหม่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 มึงต้องบอกลูกศรกู
ไม่มึงมันต้องมาตรงนี้ ไอ้สัตว์
บอกลูกศรกู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกให้ไอ้ซ้ายขวาซ้ายลง
ขวา ซ้ายลงนี่
ซ้ายลง
เออมันต้องอย่างนี้โอเค
ทีมเวิร์กใช่ไหม
อะไร
teamwork พี่ทีมเวิร์ก
เฮ้ยเออ
โหลผี
เฮ้ยอันนี้มันซ่อนได้ปะเนี่ย
เฮ้ย
โอเคตรงตู้นี้มีที่ซ่อน
ปรับยังไง
โอเคเรา เราไปอีกห้องไหม อุ้ย เชี่ย
คิวรหัสอะไรรหัสเอ้ยบนซ้ายอ้าวเดี๋ยวใจเย็น
นั่นละ
พี่มาเปิดหน่อย
ไหนเอาได้ได้พี่ได้ได้ไหนตรงไหนอัน
คิวรหัส
อ่าอ๋อประหนึ่งผม
นี้เหรอ
อืม
โอเค บอกผม
ซ้ายลงลงซ้ายซ้าย
โอเคเรียบร้อย น ได้เลย โอเคเก็บเก็บไปใส่เก็บไปใส่นี่เลยเก็บไปใส่กระเป๋าเรา
อ่ะไปกับกูคนหนึ่งไปกับกูคนหนึ่ง
กูกลัว อุ้ย
ฮัลโหล เจ้าของบ้านอยู่ไหมครับ
กูไปอยู่แล้วตรงเนี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่งแล
ฮัลโห้ลฮัลโหล
ว
เจ้าของบ้านอยู่ไหมครับฮัลโหลฮัลโหล ฮึ
เรา กูว่ามงกุฎอยู่ฝั่งนั้นว่ะเราต้องเราต้องไป คิวน้ำดี
แต่ของมันของมันเต็มถุงแล้วนะ
มันมันต้องเราต้องหามงกุฎอีกอันหนึ่งเว้ย
อุ้ยพอเฮียในโคตรสยองขวัญเลยว่ะ
ตรงนี้เปิดไม่ได้ ไอคิวน่ะห้องนั้นน่ะตะกี้ประตูเปิดเองเว้ย ระวังนะ
นะ
อ่า ต้องใช้กุญแจเราต้องหากุญแจเว้ยเฮ้ยคุณสามารถผลักเพื่อนร่วมทีม <gasps> เฮ้ยเฮ้ยตัวระวัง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 ในห้องนั้นน่ะวิ่งออกมาวิ่งออกมา
เออแข็ง
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
แข็งเออ เออแข็ง
กูวิ่งออกมาละ
กูแข็ง
อะไรอะไรวะมึงขยับไม่ได้เหรอ
ใช่แข็ง
เฮ้ยเชี่ย
เชี่ย
อ้าวตายพี่ปอตาย เย้ยแล้วกูอยู่คนเดียว
เออ กูยังขยับไม่ได้เลยเพื่อนกูแต่กูยังไม่โดนผีฆ่านะแต่กูขยับไม่ได้
เย้ยกูอยู่คนเดียว
มามามาชุบพี่ปอนกับกวน กูขยับไปไหนไม่ได้เลย
เออเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปไปนึงไปนึงอุ้ย
อืมฉีดอะดรีนาลีนให้ตัวเอง
ชิบหายละ
ไปเอามงกุฎเอาทุกอย่าง วิ่ง
ตอนนี้เราต้องหามงกุฎเว้ยเฮ้ยเพชร เฮ้ยระวังระวังสัญญาณการขโมย มงกุฎอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราตอนนี้เราต้องหากุญแจก่อนมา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 ตรงห้องเดิมได้ไหม มาตรงห้องเดิมหน่อย
ห้องไหน
ห้องห้องเนี้ยห้องกลางอะที่ตายกันตะกี้เออเออนี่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  มามาตามมาตามมา
เออตอนเนี้ยกูอยากรู้ว่าไมค์ใครมีปัญหาหรือเปล่าอะเสียงแบบไมค์มันช็อตอะ
ไม่น่าใช่ของกูนะ อุ้ยเฮ้ยคิว วิ่ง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 
เออ
วิ่ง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  คือตามเร็ว ฟูอันนี้ใครวะอ๋อพี่ปอนเหรอ
เออเชียร์ฟิกมันแก๊งฟิกมันแก๊งห้องนี่เราฟิก
กูกูออกมากับพี่ปอนข้างนอกอยู่ตรงไหน
กูมันอยู่ในห้องเก็บของอะเรียบร้อยกูตายแล้วเพื่อนอยู่ในห้องเก็บสมบัติเราอะ
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเครอไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปชุบ เดี๋ยวกูหาทางไปชุบ
ไม่มันอยู่ในนี้
อ้าว โอเค
ใช่มันไปแล้วเพื่อนมันไปแล้วเพื่อน ช่วยกูที กูเอามงกุฎไปเก็บอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหาทางไปโอเคโอเคโอเคกูกูเจอแล้วกูเจอแล้วเราไปช่วยกูเราไปช่วย เออโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วคิว ตื่นขึ้นมา อีกครั้งเออ มาตามมาหน่อยตามมาหน่อย เหี้ยเอ้ยกูหาไม่มีใครสักคนเลย เฮ้ยห้องเก็บของอยู่นี่อยู่นี่นี่ นี่นี่เฮ้ยเหี้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยกูแล้วมันดักห้องเหี้ยนี่เออ
กูวิ่งละกูวิ่งละ คิวเดี๋ยวกูไปช่วยนะเพื่อน เดี๋ยวกูไปช่วย
เอ้ยเฮียแม่งดักห้องเฮียนี่
เดี๋ยวกูไปช่วยมันมันอยู่อยู่ปะ
ไม่ไม่เห็นวะไม่เห็น
อ่ะไม่เห็นเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกไป โอเคโอเคชุบชุบชุบ โอเค
เดี๋ยวเรามาเก็บของได้แค่นี้เหรอวะ
เออไล่ของเราครบแล้วเว้ยตอนนี้เราต้องหามงกุฎอันนึง นี่นี่พี่พี่เข้าไป มันจะมีประตูให้กดโอเคเดี๋ยวผมเปิด เอ้า
อุ้ย เอ้า
โอเคโอเคเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ
โดนทับคอ <laughs>
ต้องต้องกดต้องกดค้างต้องกดค้างไว้
ประตูทับ
โอ้ยไอเชี่ยผีเฮียนี่แม่ง
โอเคพี่เออสวย เดี๋ยวกูไปชุบเรามันต้องการไอเนี่ย ที่เติมพลังงานของ ไอไอเนี่ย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 
ตู้เซฟ
เออสิบห้าวิสี่วิสิบสามสิบสอง
โอเคโอเค
ไปช่วยไปช่วยคิวกันปะ
ไปไปคิวมึงตายห้องไหน
เออไม่ทันแล้วพี่เออกูตายห้องสมบัติเลย
โอเคโอเคเราไป อุ้ย
ไม่ทันละ
เฮ้ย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 
เอ้า
เด็ก
วิ่งฟิกพี่วิ่งไม่ได้
ตายแล้วผมเห็นแล้วพี่
ใช่ใช่กูโดนพิษปอนแล้วเว้ยกูโดนแช่แข็งพิษปอนเลยเฮีย
พี่เราต้องมึงคือชุบมึงไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่กูเดี้ยงแล้ว
โอเคโอเคได้ละ อาบน
รหัส
ขวาบนซ้ายขวา นั่นแหละพี่สวย อะไรวะน่ะ
ไม่มีของใช้ได้เลยวะ
เพชร โอ้โหเนี่ยพี่เราต้องหาอันนี้เราต้องหาฟิล มาใส่
เฮ้ยเหมือน
แต่
เหมือนพี่เก็บไว้ตรงไอ้กระเป๋าอ่ะของเรามีหนึ่งอัน
ก็ โอเคได้พี่เดี๋ยวโอ้ยพี่
ระวังระวังระวัง ชิหายแล้ว
ปิดปิด ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดไม่ได้
ปิดไฟพี่ปิดไฟ โอเคน่าจะไปแล้ว
เงียบๆนะ
โอเคพี่ เฮ้ยมันไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว โอเคโอเคทางสะดวก อีกห้องอีกห้องพี่อีกห้อง
มีเสียงร้องไห้
เฮ้ยเสียงร้องไห้
อ๋อนี่ไงพี่โอเคผมได้มาแล้วอันนึงพี่ เก็บมาละ เราต้องหาอีกสองอัน อีกสองอันเราจะหาจากไหนดีวะเนี่ย เรื่องนะเดี๋ยวผมถือนี่ก่อนเอ้า พี่ไอ้นี่ผมหายอ่ะ ไอ้ที่แฮกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอาศพไปคิวก่อนบนบนขวาล่างซ้าย
เอ้ยได้เสียง เสียงเสียง
โอเคพี่ ได้อะไรอ่ะ พี่พี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวยจัด
โดนดัก
มันไปแล้วพี่เสียงอยู่ด้านซ้ายอ่ะ โอเคเราวิ่งออกตรงนี้ โอ้ยชิบหายแล้วพี่ผมไปโดนใส่
เห็น
พี่มันมาเร็วเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ห้องข้ามมันอยู่ห้องข้าม โอ้เอาแล้วผมฉีดอะดรีนาลีนไง
เอาวิ่ง <laughs> เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอาผมวิ่งไว <laughs> เฮ้ยพี่
เฮ้ยมันวิ่งมาดิฟิกเข้าห้องเร็ว
โอ้ย พี่พี่มันมันหลบในตู้ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ชิบหายละ
โอ้โหมาใกล้มาก
กู ผมเข้าตู้แล้วพี่ อ่าโอ้โหย ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วอะพี่บอลมาอยู่ตรงนี้
ต่อหน้าต่อตา
พี่บอล พี่บอลโดนเลยไหม
โดน
ชิบหายละ
มันมันเกิดต่อหน้าต่อตาเลย
เดี๋ยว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 ผมโอเคโอเคผมพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันมันแช่ว่ะ
ใช่พี่โอ้โหเราต้องหาแล้วกุญแจหายากเลยตอนนี้เราหาไม่เจอเลยกุญแจพี่เราจะเราหรือเราจะแยกกันหาไหมพี่ หรือ
เฮ้ยมงกุฎอยู่ที่พี่นี่ว่ะ
เฮ้ย เอาเหรอ
ใช่ปะวะ มันเป็นมงกุฎนะแต่ไม่ใช่มงกุฎหลวง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่อยู่ที่พี่อยู่อยู่ที่คิว
พี่ เอาเหรอ เฮ้ยงั้นงั้นเฮ้ยแต่อันนี้มันมีกล้องวงจรให้ดูด้วยอ่ะพี่กุญแจอยู่ตรงรูปปั้นที่กุญแจอยู่ตรงรูปปั้นแต่ว่ารูปปั้นมันโดนกรง ขังไว้อ่ะ โอ้ย <laughs> เฮ้ยพี่ผมมีแผน เราทำให้ตรงนี้มันสัญญาณเตือนไหมเราก็วิ่งไปห้องสมบัติ
น่าสนใจแล้วกุญแจตรงไหนวะอ๋อกุญแจนู่น
กุญแจอยู่ในรูปปั้นตรงนั้นพี่ โอเค
นี่ไง
ไปไปไป
stamina หมด
ห้องไหนวะห้องไหนวะห้องนี้ห้องนี้พี่ห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปแล้ว พี่พี่รอดไหมพี่
stamina หมด รอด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 
พี่ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถึงแล้วถึงแล้ว นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเอาของออกให้ โอเคโอเค
เอ้าไม่ขึ้นคนละมงกุฎหรือเปล่าวะ
ได้ไหมพี่ เออแย่ละ ห้องนิรภัย
อุ้ยหลังเข้า
ห้องซ่อมบำรุงอ้าว
อื้อ ยัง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 
ชิบหายละเอาเอาโอ
ไอ้
เคพี่
ไอ้เหี้ยกำลังเลือกสมุดอยู่สักแป๊บแม่งมาทางด้านหลังเลยอะ
ห้องซ่อมบำรุงอ๋อพี่ พี่พี่พี่ผมรู้ละ ไอฟิวที่เราใส่อ่ะมันจะมีห้องที่มันเป็นไฟฟ้าใช่ไหมเราต้องเอาฟิวอ่ะไปใส่ไปใส่ห้องนั้นเนี่ยอย่างห้องห้องซ่อมบำรุงใช่ไหม โอเคผมเอาฟิวไปใส่ห้องซ่อมบำรุงละ
อ่า
นี่ไงเปิดได้แล้ว อันนี้แฉลง โอเคผมตีนี่ออกผมอยู่ตรงห้องพี่พี่เดินมามันจะมีห้องที่เปิดประตูอยู่อะเนี่ยผมเห็นไฟพี่ละพี่เห็นไหมเดี๋ยวผมกระพริบ นี่นี่นี่ผมเอาฟิวไปใส่ห้องนี้แล้วเนี่ยพี่ปอเห็นห้องนี้ไหม เดี๋ยวนะ นี่เนี่ยกด E ปุ๊บ
อ่า
เออเออนั่นแหละเออสวยพี่พี่เข้าไปเลย โอเคอันนี้ต้องเป็นหน้าที่พี่แล้วผมว่า
พี่ต้องไปทางไหนวะมันมีอีกทางหนึ่งน่ะให้เข้าอะแล้วเป็นห้องอะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอพี่ ผมไปไม่ผมไปด้วยไม่ได้ดิ
ห้องนึงเป็นห้องเก็บของ
เฮ้ยเฮีย
เออห้อง
โอ้ยแข็งพี่ผม
โดนปะ
ผมโดนเร็ว
กำลังไป
เอ้ยมันอยู่
กำลังไป ห้องไหน
<laughs> พี่มันอยู่ในห้อง มันอยู่ในห้องฟิวเจอร์อะ มันอยู่ในห้องฟิว ห้อง ไฟฟ้า <laughs> สวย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 ไปเราเรากลับไปห้องเดิมห้องนั้นมันมันเข้ามาหาเราไม่ได้ใช่ไหม ชึบ
ไม่รู้
โอ้ยมี save ว่ะ อือหือพี่
ว่ามันจะเปิด
ใช่ใช่แล้วอุ้ยกุญแจ กระเป๋ากระเป๋าเต็มอีกแล้ว ทิ้งทิ้ง ทิ้ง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 
พี่ซ่อนพี่ซ่อนอยู่ห้องด้วย
โอเคผมได้กุผมได้กุญแจมาละ ใช่มันผม ทางเดินยาว อุ้ย อ่ามันผมสามารถเปิดประตูได้พี่ อันนี้มันให้กด สวิตช์ โอเคสวิตช์เปิดไฟ
อุ้ยอุ้ยหลัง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 พี่
โอ้เปิดประตูก็เฮ้ยพี่
อุ้ยแข็ง
ชิบหายแล้วพี่
สวย มันค่อยมาหาพี่อย่างช้า
มันมาหาผมแล้ว ผมโดน
ๆพี่โดนก่อน
ชิบหายแล้วพี่พี่ขยับได้ไหม
ยัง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  อ๋อแต่มันมันฆ่าเสร็จมันก็ไปเลยเว้ย
อ๋อโอเคโอเคพี่โอเคโอเค สวย
อยู่ใกล้ถังขยะผม
ห้องเก็บของอ้าวมันก็ห้องเดิมนี่หว่า โอเคเราเอาฟิว
มันมีห้องนึงเว้ยเราต้อง
ห้องซ่อมบำรุงโอเคเราเอาฟิวไปใส่ห้องนี้ ปึ๊บเราต้องหาฟิวไฟเราต้องหาฟิวฟิวนึงอะผมว่าไอ้กุญแจที่รูปปั้นถือมันเป็นห้องอำนวยการแน่เลย เราจะหาทางไปห้องตรงนั้นยังไงวะน่ะอุ้ย อุ้ย
นี่
เปิดประตูอุ้ยเปิดได้เปิดได้ อุ้ย
อือ อืออือฟิกทิ้ง
ปิดประตูปิดประตู
เดี๋ยวต้องมีที่ปีนฟิก
ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มา พี่ว่า ต้องไปห้องรูปปั้นนะชัวร์
หยิบแล้วหัวที่ไร้รูปปั้นอ๋อมันมีให้ผมหยิบ กำไรเงิน โอเค โอเค อ่า ทางซ้าย ขวา อือ อ้าว ห้องเดิมพี่
เฮ้ยฟิกพี่มาโผล่ตรงรูปปั้นแล้วได้กุญแจแล้ว
เอาเหรอ โอเคสวยพี่
เออ
พี่
แม่งมันอยู่ตรงห้อง
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยเอ้ย ผมสามารถดูกล้องวงจรได้พี่มันอยู่ข้างนอกอุ้ย
พี่เปิดประตูตรงนี้ละตรงรูปปั้นละ
โอเคพี่ เดี๋ยวผมไปได้ไหมโอ้ <gasps> สวยปิดประตูก่อน
เออ
<laughs> โอเค
มาแล้วเว้ย
ฟิวอะไรวะน่ะโอ้ยนี่ไงได้ละ ได้ฟิวละนี่ โอเคเราเสียบ อ่าปึ๊บ โอเคติดแล้วห้องนิรภัย ห้องนิรภัยคือห้องตรงไหนอะ อุ้ยพี่ ผมฉีดอะดรีนาลีนฉีดอะดรีนาลีนผมวิ่งละ ผมวิ่งละ วิ่งละ จุกจุกจุก
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
โอเคโอเคผมเข้านี้ละ
เฮ้ยฝั่งขวานี่ พี่เจอห้องละ
โอเคพี่ อุ้ย ปิดประตู
เฮีย
เฮ้ยห้องลมควัน เอื้อ พี่
เออ
พี่บอล
<laughs> มันคือกับดัก
พี่ดูเลยไหม เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ขยับได้ปะ ผีผีมาผีมา
ใช่ แต่ผีมาด้วยฟิก
ผีมา พี่บอล
<laughs> แม่งโคตรโคตรจังหวะโคตรเป๊ะ ตายคู่เลย
เอาเหรอ ชิวโอ้ยจบแล้ว
<laughs>
ตายเลย
ห้องลานบอส
อื้อหือ ภารกิจล้มเหลวอะพี่ถือว่าโอเคอยู่